ลุยมันเข้าไปโกอยู่นั่นไงยิงมันเข้าไปให้โกพัง แข้งใส่สาตัด ใจใส่สาตัดซัดมันให้เต็มพลัง สับขาหลอกโยกหลบกองหลังให้รู้มั่งว่าตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี มีแต่คำว่าสู้ ตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี ชื่อนี้นักล่าประตู หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่นหน้าเจาะแดนคู่ต่อสู้ ปั่นสายโค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา สู้มันเข้าไป บุกมันเข้าไปลุยไปเอาชัยชนะมา สิบเอ็ดจอมทัพลุยไม่ตั้งรับเล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้าตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี มีแต่คำว่าสู้ ตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี ชื่อนี้นักล่าประตู หลังโคตรเหนียวกลางคุมแน่นหน้าเจาะแดนคู่ต่อสู้ ปั่นสายโค้งเสียบมุมประตู ทำให้เขาดูเป็นขวัญตา สู้มันเข้าไป บุกมันเข้าไปลุยไปเอาชัยชนะมา สิบเอ็ดจอมทัพลุยไม่ตั้งรับเล่นแบบพับสนามหญ้า ถ้วยแห่งแชมป์กวักมือเรียกหา อย่าท้าข้าตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี มีแต่คำว่าสู้ ตรัง เอฟ ซี ตรัง เอฟ ซี ชื่อนี้นักล่าประตู TRANG FC TRANG FC มีแต่คำว่าสู้ TRANG FC TRANG FC ชื่อนี้นักล่าประตู
สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยสังกัปัญญาเล่นตำแหน่งกองหลังนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ ก็เชิญชวนพี่น้อง ที่อยู่ในจังหวัดตรังครับ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเดินทางไป เยี่ยมเยียนที่กันตังครับ ก็เชิญชวนพี่น้องกันตังชาวกันตังครับ มาร่วม ดูการซ้อมของตรัง เอฟ ซี นะครับ เวลาสี่โมงเย็นนะครับ ก็ใครที่สนใจหรือว่าน้องๆที่สนใจครับ ร่วมมา เยี่ยมชมหรือว่ามาพบปะกันได้ครับ กับนักเตะตรัง เอฟ ซี นะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชาว อำเภอตรัง พรุ่งนี้ จะเจอกับนักเตะตรัง เอฟ ซี พะยูนพิฆาตจะไปซ้อม ที่สนามอำเภอกันตัง ก็ให้ชาวอำเภอกันตังมาดูมาชม การซ้อมของตรัง เอฟ ซี ว่าเป็นไงบ้าง เพื่อให้เข้าร่วมมาเชียร์ ตรัง เอฟ ซี เยอะๆ ขอบคุณครับ โอเค ป้ามันจะจับบ้านเลย
กล้ามเนื้อมึง น่องมึงอะ เอาลงครึ่งเข่านอนนี่ก็ได้
แก้วมีลูก สามปี
ไปน้องน้องตายไปเลย
You see, see, hey, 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 see, สวัสดีครับ
จับบอลบอลน้ำหนัก อ่าเห็นยังครับแล้วก็บางคนก็ทักษะฟุตบอลก็มีแล้วนะครับ
สวัสดีนะ ลูกๆแล้วกันนะเออก็ ขอต้อนรับแล้วกันนะแล้วก็ขอแสดงความยินดีที่พวกเราวันนี้ได้บอลเงินเดือนเท่าไหร่ ถ้าเล่นเก่งได้นะ สี่ล้าน เท่าไหร่นะใครบ้าง เออนะนักฟุตบอลนะครับถ้าเผื่อเกิดเล่นดีๆนะเงินเดือนอ่ะหลายแสนนะนี่นี่เขาอยู่ประเทศโตโกเห็นไหมเขามาเล่นประเทศไทยวันหนึ่งอ่ะพวกเราถ้าเป็นนักฟุตบอลอาชีพประเทศไทยอยากไปเล่นประเทศอะไร อังกฤษนะครับเป็นนักฟุตบอลที่มีเงินเดือนนะทั้งพี่บางคนเขาก็ยังเรียนอยู่เขาก็ยิงไม่เข้าตั้งหลายลูกนะเนี่ยพี่ต้าใครอยากเป็นประตูก็อะไรนะมีใครบ้างที่อยากเป็นประตู อ่าเนี่ยก็ต้องรู้จักพี่ต้านะก็ไปเล่นกับพี่ต้า คนนี้คนนี้คนนี้รู้จักไหม พี่อะไรนะ มาเยี่ยมพวกเรานะครับเวลาพวกเราซ้อมเวลาพวกพี่ๆซ้อมเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็จะพาพวกพี่ๆเนี่ยมาช่วยสอนพวกเราด้วยมี
อ่ะเดี๋ยวนัดแนะกันพรุ่งนี้เอาฟังนะครับฟัง โอเค เอาฟังบอลบอลไม่ไม่บอลไปเลยไม่ฟังเลย ไว้ ไอ้พวกนี้นี่ก็ฝึกในสนามต่อสามห้าต่อห้า ห้าต่อสามห้าต่อห้า ครับจะได้ ฟุตบอลไม่ใช่ฟุตบอล